เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายชวิตชื่นเจริญ ประธานกรรมการ บริษัทสมายพิกเจอร์สจำกัด นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดงานลอยกระทงสืบสานงานศิลป์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดบัวขวัญ พระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายงานพุทธศิลป์ พลเอกจรัญกุลวณิช นายกสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษา และคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติ นำคณะกรรมการบริหารสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเงินจากการจัดงานพ่อตัวอย่างแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนายอิทธิพลเลาหะสุวัฒนกุลและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายเฉลิมยศทาวโรฤทธิ์นายกสมาคมศิษย์เก่าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนำคณะกรรมการสมาคมและคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย รองศาสตราจารย์ภูมิมูลศิลป์นายกสมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวันนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลแรลลี่การกุศลและวิ่งการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสมทวินทองอุทิศพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินที่ได้จากงานบำเพ็ญกุศลศพนายจรัญทองอุทิศสมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายรุ่งโรจน์เจริญธัญรักษ์นายกก่อตั้งสโมสรไลออนบึงแก่นนครเซนเทเนียนขอนแก่นนำคณะกรรมการจัดงานประกวดสุนัขนานาพันธุ์สุนัขอารักขา การประกวดลีลาศยุวชนเยาวชน ผู้อาวุโสและผู้สูงอายุ การประกวดร้องเพลงการกุศลเยาวชนยุวชนและผู้สูงอายุ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และผู้เกี่ยวข้อง เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดงานดังกล่าว สมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายครุภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลพระยืน อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น และโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์นายแพทย์อนบใจสำราญ ประธานร่วมของคณะกรรมการจัดประชุม และประธานคณะอนุกรรมการวิชาการของการประชุมการวางแผนครอบครัวนานาชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และศาสตราจารย์นายแพทย์กำธร พฤกษานานนท์ ประธานร่วมของคณะกรรมการจัดประชุม เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลและทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายรายงานการประชุม พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายของที่ระลึกจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์สหรัฐอเมริกา เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาที เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ทรงเปิดการประชุมนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมทางเทคโนโลยี ครั้งที่ สี่สิบเก้า The forty-nine The Internet forty-nine International Congress on Science, Technology and Technology-Based Innovation สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ การพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ เพื่อเป็นเวทีเสวนาทางวิชาการ แสดงผลงานวิจัย และกิจกรรมระดับนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมทางเทคโนโลยี สู่การใช้ประโยชน์และการพัฒนาที่ยั่งยืน นอกจากนี้ยังเป็นการยกระดับศักยภาพและความเข้มแข็งของเครือข่ายความร่วมมือผ่านการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและองค์ความรู้ระดับนานาชาติ มีนักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากประเทศต่างๆเข้าร่วมประชุมกว่า หกร้อย คน โอกาสนี้ได้พระราชทานโล่รางวัลแก่ศาสตราจารย์โมนกีจี บาเวนดี นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาเคมีประจำปี สองพันยี่สิบสาม และพระราชทานรางวัลนักวิทยาศาสตร์อาวุโส นักวิทยาศาสตร์ดีเด่น นักวิทยาศาสตร์ดีเด่น นักเทคโนโลยีดีเด่น นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ นักเทคโนโลยีรุ่นใหม่ ครูวิทยาศาสตร์ดีเด่น และนักเรียนที่ชนะเลิศ โครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน จากนั้นมีพระราชดำรัสเปิดการประชุม เสร็จแล้วทรงฟังศาสตราจารย์โกเมนกิจี บาเวนดี นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาเคมี ประจำปี สองพันยี่สิบสาม จากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ บาเวนดี สหรัฐอเมริกา ปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ การสร้างสสารชนิดใหม่จากปฏิกิริยาทางเคมี และทรงฟังศาสตราจารย์กิตติคุณวัชรินทร์ รุกขชัยสิริกุล นักวิทยาศาสตร์ดีเด่นของประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยายในหัวข้อ การค้นพบและพัฒนาสารออกฤทธิ์ทางยาจากเชื้อราในประเทศไทย ในงานยังมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แสดงความสำเร็จของโครงการทางด้านวิทยาศาสตร์ที่ทรงส่งเสริมให้มีขึ้น เช่นบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และโครงการโอลิมปิกวิชาการ ส่วนนิทรรศการแสดงผลงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ เช่น การผลิตสื่อการเรียนการสอนในรายวิชามหกายวิภาคศาสตร์ ให้มีความคงทนจับต้องได้ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางแสง ร่วมกับเทคโนโลยีควอนตัม การผลิตสารสกัดมาตรฐานจากสมุนไพรเพื่อใช้ทางการแพทย์ การจัดตั้งสถานีวิจัยพยูนและหญ้าทะเลเพื่อการอนุรักษ์บริเวณเกาะลิบงจังหวัดตรัง และการจัดตั้งหน่วยตรวจสอบและทวนสอบก๊าซเรือนกระจกเพื่อสนับสนุนให้ประเทศไทยเข้าสู่ Net Zero หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์